ใครดีใครชั่วก็ยืนกันคนละมุม ครับไม่มีข้อสรุปแล้วครับว่าใครดีใครชั่วนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่า สิ่งที่ผมเคยเรียนนะครับโอ้โห เวลาจะฟื้นฟูบ้านเก่าเนี่ยนะครับเอาหลักของวิศวกรโยธาเนี่ยต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่ม ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ และมีความเสี่ยงสูงไม่เหมือนกับตั้งใหม่ก็เป็นเรื่องที่พลเอกประยุทธ์จะต้องไปคิดและพิจารณาเอาเองแล้วกัน
สำหรับท่านไหนที่มีปัญหาในการสมัครสมาชิกผ่าน YouTube แต่อยากช่วยสนับสนุนพวกเรา เราก็มีแพ็กเกจสนับสนุนทิศทางไทย ที่ท่านจะได้รับพรีเมียมเซ็ตทิศทางไทยหัวใจรักชาติมาให้ท่านสนับสนุนกันได้ง่ายๆ ติดต่อได้ที่ ไลน์ แอท ช็อป สี่ ดอท สโตร์ ตามที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับสนธิญาณชัดครบจบจริงครับการเมืองของประเทศจะเป็นไปในทิศทางใดก็อยู่ที่การเมืองในพรรคพลังประชารัฐนี่แหละครับโดยเฉพาะการต่อสู้ของฝ่ายที่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์ที่กล้ากล้ากลัวกลัวกับพลเอกประวิตรที่ยังแน่นนึบกับธรรมนัสนฤมลอย่างเต็มที่แม้ว่าล่าสุดนะครับ การตั้งนิโรธสุนทรเลขาขึ้นเป็นประธานวิปรัฐบาล เรียบร้อยแล้วโดยพลเอกประยุทธ์ก็ตามเป็นที่รู้กันดีครับว่านิโรธนั้นยืนอยู่ข้างพลเอกประยุทธ์อย่างแน่นอน เพราะที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ นิโรธได้แสดงจุดยืนมาโดยตลอดแม้แต่ในวันที่สี่กันยายน ซึ่งจะมีการล้มล้างพลเอกประยุทธ์วันนี้มานั่งเป็นประธานวิปแทนวิรัชรัตนเศรษฐ์นะครับซึ่งต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ไปจากคดีทุจริตก่อสร้างสนามฟุตซอลนะครับประวัติของนิโรธเนี่ยนะครับไม่ธรรมดาเลยครับถึงสามารถขึ้นมาเป็นประธานวิปได้ โดยเฉพาะประวัติทางการเมืองนะครับก็เป็นสมาชิกสภาจังหวัดนครสวรรค์มาสองสมัยแล้วก็ลงสมัครรับเลือกตั้งครั้งแรกเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ในสังกัดพรรคชาติไทยได้เป็นสสปีสี่สิบแปดนะครับย้ายมาอยู่พรรคไทยรักไทยก็ได้รับเลือกตั้งเป็นสสสมัยที่สองแต่การเลือกตั้งเมื่อปีห้าสิบนะครับย้ายกลับไปสังกัดพรรคชาติไทยตามเดิมประชาชนก็สนับสนุนอีกได้เป็นสสสมัยที่สามมาเสียท่าก็ตอนปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นี่แหละครับที่แพ้เลือกตั้งแต่ก็กลับมาอีกครั้งในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในสังกัดพรรคพลังประชารัฐเป็นสส สี่สมัยครับ ที่สำคัญนะครับที่ผมจะเรียนว่านิโรธ นั้นยืนอยู่ข้างพลเอกประยุทธ์อย่างแน่นอนเพราะ เป็นญาติกับภรรยาของนายทหารคนสนิทคนหนึ่งของพลเอกประยุทธ์ ดังนั้นในความมั่นคงทางการเมืองของพลเอกประยุทธ์ในสภา วันนี้ต้องถือว่าเข้มแข็งแล้วภายใต้การดูแลของนิโรธถ้ายังอยู่ในมือของวิรัชแม่มันหวาดเสียวครับแต่การต่อสู้ในพรรคพลังประชารัฐเนี่ยนะครับมันไม่ได้จบ จากการตั้งประธานวิปรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ที่ตั้งนิโรธเข้าไปเท่านั้นเพราะฝากฝั่งธรรมนัสก็ยังเคลื่อนไหวพลเอกประวิตรก็ ยังเดินเคียงข้างธรรมนัสนฤมลอย่างเต็มที่ โดยเฉพาะเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาที่ไปลงพื้นที่ที่สวยโกลกนราธิวาสนะครับก็ยิ่งชัดเจนเพราะพื้นที่นี้ถือเป็นพื้นที่ของธรรมนัสเพราะแม้จะเป็นคนเหนือนะครับ แต่ก็มาเรียนหนังสือแล้วก็เติบโตอยู่ที่นี่ในสามจังหวัดใต้เนี่ยนะครับมีสสของพลังประชารัฐนราธิวาสสองคนยะลาหนึ่งคนการลงพื้นที่ของพลเอกประวิตรเนี่ยนะครับ ต้องถือว่าไม่ธรรมดาเป็นอย่างยิ่งเลยครับเพราะเที่ยวนี้นะครับวิรัชรัตนเศรษฐ์นะครับธรรมนัสพรหมเผ่านฤมลพินโยสินวัฒน์พรึบเคียงข้างไม่ห่างเลย ไปเคลื่อนไหวทำอะไรครับไปเป็นประธานในการประชุมจัดตั้งสาขาพรรคสาขาภาคใต้นะครับที่พื้นที่สวยโกลกโดยย้ายสาขาภาคใต้นะครับอันนี้เป็นสาระสำคัญนะครับซึ่งเดิมเคยตั้งอยู่ที่จังหวัดกระบี่เนี่ยมาไว้ที่นี่นะครับพร้อมทั้งได้มีผู้คนประชาชนนะครับมาร่วมต้อนรับประมาณ สี่ถึงห้าร้อย คนเลยครับโดยเฉพาะนายสัมพันธ์มาอยู่สสนราธิวาส พลเอกประวิตรได้แสดงบทบาทการเป็นนักการเมืองอย่างเต็มที่บอกว่าดีใจอย่างยิ่งที่มาพบปะสมาชิกพรรคและกลุ่มพลังมวลชนนะทุกคนเนี่ยนะครับมีความสำคัญเป็นตัวแทนพรรคและที่สำคัญประกาศจะกวาดที่นั่งแบบยกทีมทุกเขตในจังหวัดนราธิวาสนะครับผู้สื่อข่าวรายงานว่าพูดเรื่องนี้สองสามครั้งย้ำแล้วย้ำอีกนะครับโอ้โหสมาชิกพรรคก็ตะโกนเชียร์กันอย่างกึกก้องเลยครับโดยพลเอกประวิตรบอกว่าได้มอบหมายให้สัมพันธ์มายูโซะนะครับ และ นายกูเซงยาวฮัสซันนายกอบจนราธิวาสเป็นผู้รับผิดชอบ ในการคุมการเลือกตั้งต้องกวาดให้ได้ทุกเก้าอี้ท่านผู้ชมครับแค่นี้ดูเหมือนว่าจะชัดแต่เอาก็จริงๆยังมีเรื่องที่ลึกกว่านั้นในภาคใต้นะครับต้องติดตามการเคลื่อนไหว ของผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่ออนุมัติอาหมัดอย่างงครับว่าเป็นใคร นะครับเพราะชื่อนี้ ไม่ได้เป็นที่รู้จักในสาธารณะอย่างกว้างขวางเพิ่งลาออกจากวุฒิสมาชิกไม่กี่วันที่ผ่านมาอนุมัติอาหมัดเนี่ยนะครับเคยได้รับเลือกตั้งเป็นสมาชิกวุฒิสภานะครับในสมัยที่ยังเลือกสวกันอยู่เป็นสวกับสงขลาเพราะเป็นคนสงขลาได้รับเลือกคะแนน ท่วมท้นนะครับแต่ปรากฏว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์ยึดอำนาจนะครับก็ต้องจบบทบาทไปแต่ ได้รับการแต่งตั้งเป็นสมาชิกสภานิติบัญญัติต่อครับ พอถึงปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองก่อนที่จะมีการเลือกตั้งดูนะครับการเคลื่อนทางการเมืองของอนุมัติเนี่ยไม่ธรรมดา เขาลาออกจากสภานิติบัญญัติโดยประกาศว่าต้องการมาช่วยพรรคพลังประชารัฐในจังหวัดชายแดนภาคใต้ แน่นอนครับเพราะตอนนั้นภาคใต้ตอนกลางกับตอนบนอยู่ภายใต้การดูแลของพลเอกสุชาติจันทร์โชติกุลนะครับซึ่งตอนนี้ประกาศลาออกจากพลังประชารัฐไปแล้วย้ำนะครับพันเอกสุชาติเป็นเตรียมทหารรุ่นสิบสองรุ่นเดียวกับพลเอกประยุทธ์แน่นอนครับเลือกตั้งเสร็จนะครับสามจังหวัดชายแดนใต้ได้ยะลามาหนึ่งนราธิวาสมาสองนะครับ อนุมัติก็ได้รับรางวัลนะครับให้เป็นวุฒิสมาชิกอีกแต่วันนี้ลาออกครับลาออกมาทำไม ก็เป้าหมายก็เพื่อที่จะมาเป็นแม่ทัพภาคใต้นะครับ อนุมัติอาหมัดเนี่ยนะครับเป็นมุสลิมแน่นอนแต่ไม่ใช่มุสลิมในสายของพี่น้องสามจังหวัดชายแดนใต้นะครับก็อยู่ที่จังหวัดสงขลา บิดามาจากเชื้อสาย ปากีสถานนะครับเรียนที่รามคำแหงวันนี้นะครับมีบริษัทพลังงานเป็นของตัวเองชื่ออดามีนะครับเขาดำรงตำแหน่งกรรมการผู้จัดการ ได้รับสัมปทานนะครับแก๊สจากมาเลเซียด้วยก็ต้องถือว่าไม่ธรรมดา ดังนั้นนะครับการลาออกจากวุฒิสมาชิกของเขาเพื่อมาเดินการเมืองเต็มตัวแน่นอนครับเป้าหมายก็เพื่อจะเป็นแม่ทัพภาคใต้นั่นเองเพราะวันนี้ภาคใต้แตกกันเอาเรียกว่าเป็นหมูบ้าช่อก็ได้นะครับสสพลังประชารัฐเนี่ยหาหัวหาหางไม่เจอไม่รู้ใครจะอยู่ยังไงใครๆนะครับจะจัดตั้งกลุ่มก็พยายามลงมาที่ภาคใต้เนี่ยเพราะที่ได้มาเนี่ยได้เพราะบารมีพลเอกประยุทธ์ทั้งสิ้นดังนั้นอนุมัติอาหมัด จึง ต้องการเข้ามาเป็นแม่ทัพคนใหม่ถึงกล้าลาออกจากวุฒิสมาชิกและ ชัดเจนครับเขาเป็นคนของพลเอกประวิตรและธรรมนัสพรหมเผ่า เอ๊ะแบบนี้และทีมของพลเอกประยุทธ์ล่ะครับสสที่เคยหนุนพลเอกประยุทธ์จะยังไงต่อเอ๊ะหรือว่ายังไม่มีอะไรเพราะพลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิตรไม่ได้ขัดแย้งอะไรกันในภาพที่แสดงออกมาท่านผู้ชมเชื่อไหมฮะท่านผู้ชมจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตามแต่นะครับดูจากพฤติกรรมทางข่าวสารที่ออกมาผมเชื่อว่าท่านผู้ชมส่วนใหญ่ ก็ไม่เชื่อหรอกครับดังนั้นวันนี้นะครับถ้าพลเอกประยุทธ์ต้องการจะเข้าไป ยึดพรรคพูดง่ายๆนะครับเพื่อให้คนที่สนับสนุนตัวเองสบายใจ โหไม่ง่ายอย่างแน่นอนแล้วครับเพราะพลเอกประวิตรยังมีธรรมนัสนฤมลวิรัชยืนเคียงข้างยังเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะการเข้ายึดภาคใต้ในครั้งนี้อย่าลืมนะครับว่าสสใต้ได้มาเพราะกระแสพลเอกประยุทธ์และผู้ที่จัดการในตอนนั้นพันเอกสุชาติก็เป็นเพื่อนพลเอกประยุทธ์ผมเนี่ย พูดมานานนะครับว่าการเดินเส้นทางทางการเมืองเนี่ยพลังประชารัฐวันนี้ช้ำ พลเอกประยุทธ์ลองไปทำโพลถามประชาชนดูได้ว่าประชาชนคิดอย่างไรนะครับไอ้ความพยายามที่จะเข้ายึดพลังประชารัฐให้ได้นะมันมีแต่ความบอบช้ำที่จะเกิดขึ้นกับพรรคการเมืองนี้จนถึงวันนี้นะครับยังไม่มีนโยบายอะไรเลยที่จะเสนอออกมาว่าจะทำอะไรยังผูกอยู่กับเรื่องเดิมๆที่พลเอกประยุทธ์ทำส่วนจะยึดได้ไม่ได้หรือจะแยกกันไปเนี่ยมันน่าสนใจครับนี่ อดีตทนาย ที่เป็นสวและผันตัวมาเป็นโหรนะเดี๋ยวนี้เมื่อก่อนใครๆก็เรียกทนายวันชัยสอนสิริเดี๋ยวนี้นะครับ การพาดหัวของสื่อเนี่ยต้องเรียกว่าโหรสวแหละเอาละครับ จะเป็นทนายจะเป็นโหรก็ตามแต่แต่ถือว่ามีหลักวิชาออกมาโพสต์ Facebook บอกว่าตามหลักโหราศาสตร์นะครับตั้งแต่วันจันทร์ที่แปดพฤศจิกายนเนี่ยดาวพฤหัสเคลื่อนตัวออกจากราศีมังกรไปอยู่ในราศีกุมซึ่งมีดาวเสาร์มาอยู่ในราศีมังกรทำให้ดาวเสาร์และดาวพฤหัสแยกออกจากกันถือว่าเป็นปฐมบทอย่างสำคัญในบ้านเมืองเรื่องของผู้มีอำนาจที่พิพาทกันระหว่างดาวเสาร์กับดาวพฤหัสก็จะถูกขจัดออกไปแยกราศีที่ดำรงคงอยู่กันชัดเจนระหว่างดีกับชั่วดำกับขาวแยกออกจากกันไม่ขมุกขมัวเหมือนเก่าใครดีใครชั่วก็ยืนกันคนละมุม ครับไม่มีข้อสรุปแล้วครับว่าใครดีใครชั่วนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่า สิ่งที่ผมเคยเรียนนะครับโอ้โห เวลาจะฟื้นฟูบ้านเก่าเนี่ยนะครับเอาหลักของวิศวกรโยธาเนี่ยต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่ม ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ และมีความเสี่ยงสูงไม่เหมือนกับตั้งใหม่ก็เป็นเรื่องที่พลเอกประยุทธ์จะต้องไปคิดและพิจารณาเอาเองแล้วกันสวัสดีครับ
ทิศทางไทยสินค้าชุมชนเพื่อสังคมแบ่งปัน
ปลาเกร็ดขาวกรอบสามรสจากชาวบ้านอำเภอนพิตำจังหวัดนครศรีธรรมราชรสกลมกล่อมครบรสชาติตัวใหญ่ทานได้ทั้งตัวสะอาดอร่อยในราคาโดนใจผู้ซื้อขนาดสองร้อยกรัมถุงละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท